สวัสดีครับ เมืองวิถีชีวิตอีสานนี่ครับ ก้นกระปู ก้นกระปูย่ามหลังจาก
ปู
นี่ นะครับ หลังจากเกี่ยวเขาแล้วนี่ปั๊บหูกระปูนี่ นี่ครับหูซือเวออยู่ หลังจากเกี่ยวเขาแล้ว หาก้นกระปูข้างบ้าน้
โอ ย
นะครับกระปูกิโลหนึ่งกิโลละร้อย แต่โลละร้อยก็ยังไม่มีปูสีขายเขากิโลละแปดบาท พี่น้องเอ้ยชีวิตอีสานขนาดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับ ล่างหู้กับเลือกครับเลือกแข้งอีหลีครับ เลือกโกนจอกหวก นี่นะครับ เพิ่นขายกิโลละร้อยก็บ่แพงหรอกครับ ก็สิได้ ครับก็จะได้แต่ละตัว นะครับ ยากเลยครับยากแห้งอยู่ แต่ว่าก็มีความสุข นะครับ ยากแห้งอีหลีครับ ยากคักแห้งอีหลี สุดแขนมาเลยครับนี่นี่นี่ครับนี่นี่นี่ครับ นี่ครับนี่ครับกระปู นี่ครับนี่ครับ ครับนี่ครับ กระปูเดียวครับกระปูเดียวครับ
โอ้ย
ได้แน่แล้วล่ะครับนี่ ได้อีกทอกันนี่ก็โอ้ยพี่น้องเลยไปตำแล้วก็กองเอาน้ำ ไปออมใส่ผักซี่ครับ เมื่อตอนนั้นล่ะ เสียบอีหลีเด้อครับ ที่อีสานชีวิตคนอีสาน นี่นะครับโอ้นี่นี่นี่ครับนี่นี่ครับ ย้ำนะครับรังหู้นี่กะ นะครับ รังหู้รังลู่เนาะครับอ่า รังหู้นี่กะบ่อยู่เหลือกได้ครับอยู่ตื้นๆนี่ครับนี่ครับจังหู้นี่นี่เหลือกสุดแขนครับนี่ครับ เอฟซีเป็นกับหู้นี่ครับนี่ครับบ่อยู่เหลือกนะครับนี่นะครับ โชคดีครับบ่อยู่เหลือกพอมารอบแล้วกับพอมาแล้วครับโตแย่พอก็โตที่ผม เห็นบ่ เอฟซีมึงครับผม นี่นะครับ เห็นบ่เฮ้ยนี่ครับ ตัวใหญ่มาก เอ้ย มึงนี่นะครับนี่นะครับท่านว่าข้าจะได้บินมากขึ้นดวงเจ้าครับ โอ้นี่ครับเขาเรียกว่า นะครับ นี่ครับเอฟซีมึงเราครับผม นี่ครับ มันตัวใหญ่มากนี่นะครับ นี่นะครับ มึงเอารถครับนี่ นี่นะครับกับปูใหญ่ครับกับปูใหญ่นี่นี่ครับเห็นบ่นี่ นี่ครับนี่มึงนะครับตัวใหญ่เลยนะครับ อันเดียวพอ โอ้นะครับ นี่แหละครับเนาะกันนะครับ การหาโหกับปูนี่ครับมึงอร่อยกับห้อยก้นนี่ครับ จุกบวกเกเบกว่าจะของหน้าเพิ่นสิบ่หายบ่นี่แม่ นี่แหละครับ เลิกปลาเฟี้ยงออกนี่ครับหลังจากเก็บเจียวแล้วนะครับก็หานะครับหาหมอน้ำคุ้มๆนะครับ หมองไหนคุ้มๆเทว่าน้ำแห้งน้ำบกที่หลังนะครับ กระปูที่ไม่อยู่นะครับ วาดห้อยมากลพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับ มากลสี่คนหาคนครับได้ไปพูดละ เกือบกิโลเลยครับเมื่อวานนี่ครับโอ้ยเราไปออมนะครับไปตำเอาน้ำนะครับออมใส่ผักซี่ นะครับพลงคนกะนะครับเจ๊เอากระดองออก นะครับเจ๊เอาดองออกแล้วกะ เอาไอ้ขาออกนะครับปูมีขาแปดขาว่าเนาะเนาะนี่ครับแล้วก็เอาจ้า ตัวดองข้างบนนะครับเอาตัวดองข้างล่างครับผม ออมใส่ผักซี่ผักกาดโอ้ยเสียบแห้งอีหลีครับ เป็นอาหารพื้นบ้านอาหารอีสานนะครับ อาหารอีสานขนาดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ครับพี่บอสนี่ครับ นี่แหละวิถีอีสานขนาดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่บ้านไหนกะนะครับได้เกียรติภาค อีสานเนาะ นี่แหละครับคนอีสานหาอยากหากินหากินบ่ยากได้ครับนี่ครับอยู่ข้างบ้านนี่ครับนี่ครับข้างบ้านนี่ครับ นี่มึงเอาดอกครับห้อยคนเนาะครับนี่ครับ เอ้ยมึงเนี่ยพี่น้อง นะครับ ห้อยกลนอนมือนะครับหู้นะครับโกนจีนนะครับหู้นะครับอันนี้ห้อยกลแล้วครับได้แล้วครับร่างโตครับหู้ตื่นหู้ใหญ่ นะครับร่างโตหู้เลือกเลือกครับโกลงไปสุดแขนนะครับ โจกสุดแขนกับบ่ได้กับมีทั้งเสียครับนี่ นี่ครับ มือรวดนี่ ครับก็จีได้ นะครับบ่ได้เรื่องง่ายไปเลยเด้ครับแต่ว่าก็มีความสุขใจดีครับโอ้ยออมใส่บักซี่พี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวคั่วหัวหอมกับไปใส่ผงนัวจักหน่อย พอละไป โอ้ นี่ครับพี่น้อง นะครับหูกดจวกปวกครับ
ยังสิว่าท่านไก่
นี่แหละครับพี่น้อง ทั้งตัวนะครับแต่ว่าก็ดีนะครับมันได้เนาะครับมันได้อยู่โอ้ยเฮ้ย กิโลละร้อยบาทบ่แพงครับผมแต่ว่าบ่ได้คนขายนะครับนี่ นี่นะครับนี่แต่พ่อ โลนึงผมว่ามันอีกเครื่องพี่แหละก็โลนึงครับพี่ครับโลนึงกับบ่น้อยได้ครับร้อยหนึ่งบาทนะครับดีก็ซื้อจริงว่าเพิ่นว่าแล้วก็นอนนี่ครับ ตัวใหญ่มาก อ่า นะครับตัวใหญ่อีหลีครับเบิ่งคนเฮ้ยนะครับ นี่แหละครับลังหู้นี่ก็ไม่ลึกครับนี่ครับบ่ลึกครับ เจาะสองสามบาทนะครับได้ตัวนะครับผมนี่ นี่แหละวิถีอีสานขนานแท้ วิถีอีสานขนานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับอุ้ยนี่ไอ้ที่นะครับ นี่ครับนี่นะนี่ครับ โอเค อ่า
เห็นบ่ ฮะ
ยัง
เอา
ขอโทษทีนะฉันไม่ได้เอาเสียมา
คือสิเป็นกัน
โอ้ย
เอากระปูกันสองคนไม่เหลือให้หนูเลยเหรอ
เออ
บ่ได้เลยนะ
เหลืออยู่อีกไกล
ขอโทษนะที่ฉันไม่ได้ ไม่มือกีตาร์เบสมันใส่ไม่ได้
โอ้
เฮ้ยกระปูเหรอ
มันนี่แหละครับยังพอถึงอยู่
อามเอ้ย
อืม
ลูกว่ากระปู
พูดดู
เอ้ย
เอออย่าเอออะไร
อย่า
นี่ไงกระปู อุ้ยนี่ไงพ่อมา
เออ
กล้ามใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
เออ
แม่จ๋าถ้าเจอกระปูแล้วให้พี่นี่ได้หยิบ
โอ้ย
เออเออเออนั่น
นะ
บ่มีซ้ำ